สุดกว่านี้มีอีกไหมโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆครับสวัสดีพี่ๆที่ติดตามผลงานหน้าช่องครับและสวัสดีพี่ๆที่อยู่ในครอบครัวของนัททุกคนทุกท่านเลยครับเมื่อวานนี้โอ้โหใครที่อยู่ในครอบครัวก็เรียกได้ว่าเต็มอิ่มเต็มคำกันไปอีกแล้วนะครับส่วนใครที่ติดตามผลงานอยู่แค่หน้าช่องและอยากเข้ามารับแนวทางฟุตบอลดีๆเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องมากกว่าในโลกออนไลน์ตรงนี้ครับก็ทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์และเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับเจอกับผมนัทเทพบอลแบบนี้ครับไม่ลืมครับเหมือนเดิมครับ3ตัวเน้นๆที่วิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีครับจะเป็นคู่ไหนกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยครับตัวเน้นตัวที่1ครับเอาไปเน้นและใส่หนักๆกันได้เลยครับเพราะวิเคราะห์และคัดสรรมาให้แล้วเป็นอย่างดีครับให้มองไปที่ไอร์แลนด์ดิวิชั่น1ครับเป็นทางด้านของทีตี้ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนผู้มาเยือนอย่างคอกซิตี้สำหรับคู่นี้ครับนัดแนะนำให้เลือกมองไปที่ทีมเยือนอย่างคอกซิตี้ได้เลยครับต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ยตอนนี้ฟอร์มในชั่วโมงนี้เป็นทางด้านทีมเยือนครับมีความสม่ำเสมอและคงเส้นคงวามากกว่าเนื่องจากว่าช่วงหลังครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างทีตี้ยูไนเต็ดเนี่ยสะดุดและแผ่วให้เห็นแบบชัดเจนเลยครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ถือว่ามีผลงานที่ดูดีเช่นเดียวกันครับแต่2เกมล่าสุดสะดุดเสมอ1เกมแล้วก็แพ้1เกมวันนี้ได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านก็จริงครับแต่สถิติในบ้านเองก็ดูไม่ค่อยมีความน่าสนใจสักเท่าไหร่เลยครับสวนทางกับทางด้านผู้มาเยือนอย่างคอกซิตี้ครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยไปได้4เกมเลยแล้วก็เป็นการเก็บชัยชนะมา3เกมรวดแล้ววันนี้รับบทเป็นทีมเยือนก็จริงครับแต่เกมล่าสุดในบททีมเยือนก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้และกระแสภายในเองวันนี้ครับเอ็นเอียงไปทางด้านทีมเยือนอย่างคอกซิตี้พอสมควรเลยครับกับโจทย์วันนี้ต้องการให้บุกมาเอาชนะให้ได้อย่างน้อยๆเนี่ยด้วยสกอร์ผลห่าง1ประตูซึ่งนัดมองว่าความคงเส้นคงวาความสม่ำเสมอครับอยู่ทางด้านทีมเยือนอย่างคอกซิตี้วันนี้จะบุกมาเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนครับคู่ที่2ครับที่ให้เอาไปเน้นใส่หนักๆกันครับเราอยู่กันที่ศึกไอร์แลนด์ดิวิชั่น1ครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟินฮาบครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับผู้มาเยือนอย่างเคอรี่ FC ครับสำหรับคู่นี้ครับนัดแนะนำให้เลือกมองไปที่เจ้าบ้านอย่างฟินฮาร์ฟได้เลยครับต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะพอสมควรเลยครับต้องบอกว่าผลงานของฟินฮาร์ฟเองช่วงหลัง5เกมหลังสุดสะดุดแพ้เพียง1เกมเท่านั้นเองและวันนี้ได้เปรียบสุดๆครับได้การที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองครับสถิติในบ้านเองมีความน่าสนใจเยอะมากครับและที่สำคัญ Head to Head ที่เคยเจอกันครับ2เกมหลังสุดเนี่ยเสร็จทางด้านของฟินฮาร์ฟหมดเลยแล้ววันนี้ครับโอ้โหเคอรี่ FC เนี่ยรับบทเป็นทีมเยือนต้องบอกว่าผลงานภาพหลังโดยรวมเนี่ยถือว่าไม่ค่อยจะดูดีสักเท่าไหร่เลยครับ5เกมหลังสุดสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียง1เกมเท่านั้นเองและปัญหาใหญ่เลยครับคือการออกไปเล่นเป็นทีมเยือนนี่แหละครับ10เกมหลังสุดในบททีมเยือนครับทางด้านของเคอรี่ FC ไม่สามารถเก็บชัยชนะจากใครได้เลยทำได้ดีที่สุดแค่เสมอและหนักไปทางแพ้ซะส่วนใหญ่ด้วยกระแสภายในเองวันนี้ครับเอ็นเอียงไปที่ทางด้านเจ้าถิ่นอย่าง ฟินหาบเนี่ยเยอะพอสมควรเลยครับกับโจทย์ที่ตั้งมาเนี่ยลุ้นเบียดเอาชนะเพียง1ตุงเนี่ยก็ happy เล็กๆแล้วก็ให้มองไปที่เจ้าบ้านครับอย่างด้านของฟินฮาร์บได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านปิด job ครับเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับ ตัวเน้นตัวที่ 3 ครับ เอาไปเน้นใส่หนักๆกันได้เลยครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่น1ครับ เป็นทางด้านคู่ระหว่างโคลัมเบอร์ครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ UC ดับลินครับสำหรับคู่นี้ครับ เลือกมองเจ้าบ้านอย่างโคลัมเบอร์ได้เลยครับ โอ้โห เพราะว่าผลงานช่วงหลังครับต้องบอกว่าดูดีกว่าทางด้าน UC ดับลินทีมเยือนเนี่ยเยอะพอสมควรเลย 5 เกมหลังสุดครับทางด้านเจ้าถิ่นเองเนี่ยสะดุดแพ้ไปเพียง 1 เกมเท่านั้นเอง และวันนี้ได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยบวกกับสถิติในบ้าน 10 เกมหลังสุดครับยังไม่สะดุดแพ้ให้กับใครเลยสวนทางกับทางด้านผู้มาเยือนอย่าง UC ดับลินมากๆเลยครับต้องบอกว่า 5 เกมหลังสุดสะดุดแพ้ไปถึง 3 เกมและวันนี้รับบทเป็นเกมเยือนครับเจาะลึกเข้าไปดูเกมเยือนให้แล้วถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยครับต้องบอกว่า UC ดับลินครับ 5 เกมหลังสุดในบททีมเยือนเนี่ยสะดุดแพ้ไปถึง 4 เกมวันนี้ครับโจทย์ตั้งมาให้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้ครับวัดใจเจ้าบ้านครับจะเปิดบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับและหากมองหาผู้ชนะยังมองว่าเจ้าบ้านวันนี้ดูดีกว่าครับและนี่คือ3ตัวเน้น3ตัวหนักประจำค่ำคืนวันนี้ครับใครที่ผ่านเมนคลิปนี้มีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับและใครที่อยากเข้าร่วมครอบครัวครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับหรือดูในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวนัดปักหมุดไว้ให้สำหรับวันนี้ครับเดอะนัทเทพบอลขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ